ก็มาทำภารกิจ เรานะครับภารกิจ หาโชคนะครับ พิสูจน์ความจริงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ ถ้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เราเข้าไปดูกันเลย ก็คือ อุโบสถนะครับ เรือนนะครับ เราก็ได้ออกจากโบสถ์มาแล้วครับผมเราก็จะไปที่ นะครับพระบรมสารีริกธาตุที่เราเคยไปนะครับ ก็มาทำภารกิจครั้งที่สองนะครับไปกันเลย มีโซนอาหารการกินอยู่ตรงนี้ครับ ก่อนที่จะถึง พระบรมสารีริกธาตุข้างบน และนี่คือทางขึ้นนะครับผมนะครับทางขึ้นที่เรามาครั้งที่แล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็ดู ตระการตาขึ้นกว่าเดิม แล้วก็นี่คือโบสถ์ที่เราสร้างครั้งที่แล้วยังเป็น ปูนอยู่เลยครับวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสีทองนะครับ สวยงามครับผมเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนพระบรมสารีริกธาตุกันอีกครั้งหนึ่งโดยการเดินไปทางบันไดนะครับ พื้นสีขาวมันจะไม่ร้อนนะครับผมถ้าเราเดินพื้นสีน้ำตาลเนี่ยร้อนครับ ถ้าเรามาตอนกลางวันก็จะเดิน พื้นสีน้ำตาลครับมันร้อน ต้องเดิน พื้นสีขาวนะครับ โอ้ภารกิจเรามาถึงแล้วครับ สุดยอดลงมากเลย โอ้โห เรามาชมวิวข้างล่างกันนะครับ ภารกิจเราจะเสร็จสิ้นเรามาถึงข้างในนะครับ ภารกิจของเราต่อไปก็คือใส่บาตรนะครับ รอบพระบรมสารีริกธาตุนะครับผม และนี่ก็คือองค์พระนะครับผม นะครับ ที่เราจะใส่บาตรกันรอบไปเลยนะครับ
นี่นางยา
ครับ ก็เป็นอันสิ้นภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ภารกิจของเราก็จบลงด้วยดีนะครับ อย่าลืมแชร์ ไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ